ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งอยู่ไกลอยู่ไกลฟังไทยฟังลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะมันคือสอนมาที่หน้าน้องลินสาวผู้ไทยพี่น้องนี่เจ้าเจ้าภาพนะ วันนี้ว่าอ่า เยอะไปบุญนะป้อต่อแต่ว่ามาแวะมาแวะลินก็เนาะมาแวะเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็มีสาวสาวไอซ์เนาะซึ่งเป็นเอ้ยของสาวลิน <laughs> ตอนนี้ลินจะไปเซอร์ก็ละ
มันจะไปเสียยาให้
จะไปเอาไปเสียยังไงบ่
จะไปส่งเขาไปส่งเลยก่อน
เออ เอ้ยเพิ่นบ่ได้ไปบ่บ่ได้ไปบุญนำกันบ่
ไปอยู่ไปขออีแม่ก่อน
อืมเดี๋ยวขออีเมลกันเนาะ ขอเพิ่นได้จะไปพร้อมกัน
มาเป็นคืนก็ได้มาไปสัมภาษณ์นี่ได้ทำจ้ะ
เดี๋ยวไป เออไปเป็นเคิง เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งแถวนี้ท่าเด้อ
มาไปเบิ่งบ่แถวหายผู
ใส่บ่
ไปงานแล้วก็งานทางนี้
ถ่ายถ่ายแถวนี้กันก็ได้นี่ตอนนี้เพิ่นก็ไปแล้วไปส่งเนาะ มีตัวควายนะพี่น้องอู้ป่าก็บ่หลายหลายๆนี่มากับซ่อง ผู้ไทยฝั่งลาว มินขึ้นแล้ว
กำลัง
สำบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สาวกล้องหลัง อ่ามื้อนี้กะ มีแผนจะสิไปนาปอน
แม่นบอก
ไปบุญบังไฟ
แล้วไปตอนนี้ ย้อนสิบสองโมงแล้วชุมเฮายังอยู่ทงไห้ทงนานอยู่ป่าที่อยู่
แม่นเนาะบ่ฮู้ว่า
จังละทันหรือบ่
จักว่าสิทันอันต่อเลิกกะไปเบิ่งน้ำกันนี่แหละทุกคนนะ
แม่นบ่ ตอนเขาแห่จักทันหรือบ่ตอนเขาแห่
<laughs> บ่ทันก็ไปเบิ่งร้านขายเครื่อง
อืมแล้วก็ตอนเขาจูดเท่านั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละเออกับตอนเขาจุดบั้งไฟเนาะแต่ว่าเขาเฮ็ดเองเลยเนาะ
แม่นบังไฟเขาเฮ็ดเอง
อ๋อ
ก็เลยจะไปเบิ่งตอนเขาแห่นำนะครับถ้ามีโหวตมีเพลอ
อืม
เขาเฮ็ดแบบสมัยแต่เก่าบังไฟแบบสมัยแต่เก่าหั้นนะ
อ๋อ
บ้านนาปอดนี่แหละเรื่องบังไฟนี่คักกว่าหมู่
คันบุญบั้งไฟบ้านนาปอดยามเลิกแล้วคือว่าแถวแบบว่าบริเวณใกล้เคียงหรือว่าแถวบ้านเกณฑ์นี่ก็คือแบบพากันไปแซวๆแล้วก็ม่วนทุกคนเลย
แม่นล่ะให้ความสนใจเป็นพิเศษเนาะ
แม่นทางแถวสวะสวรรค์แถวในเมืองเขาก็มาหลายเดะเห็นปีแล้วนี่เคยไป
พอเขาตำเองเด้เออคกตำเขานะตำมือเอง
อืม เราก็เคยตำเลยตอนบุญบั้งไฟมาเจ้าของหา
แม่นบ่
สอบสิแล้ว
บ่แห้งเนาะ
อือ จนว่าเห่อโทมพู้นแหละ
อืม
โอ้ทางนี้ก็ น้องสายฝนโอ้ยสายฝนเอ็ดพอดี
กำลังนั่งอยู่มันก็เย็นทุกคนนะสบายดี
เออ สบายดี มากับน้องๆกับอาย
ใครแต่ไอ้แกสอบไปที่ห้องภาษาทางพาหลงคักๆ เอาผ่าเจิด
อุ้ยขึ้นแล้วอันนั้นน่ะ อันโดดโดบ่คือฮ้องคือแล้วก็
โดนโดน
โดนนี่
น่า
เค เอฟซีเพิ่นสิถ่ายมุมบรรยากาศ
คือแมงวันนี่ ไปแล้ว
ทางเทิง
ไปแล้ว
ฝนย่อจะลงมึงปะ
ย่อย่อเลย ไปย่อ
ย่อย่อย่อมึงดู
อืมเห็นแต่ปลาตายนั่นบ่
เอ้าแมงวัน
อะไร ตกใจเบิร์ด
เสียงแมงวันเยอะเอ้า สู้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 ฮึบ
โอ้ยยอดจิลุงกะเฮ้ยอันนี้ฉลาดเอาพี่
เย้
เย้โอ้ยได้ป่าพอได้เอ้าพี่เลิศ
ยังใส่ใส่
โตพี่เลิศอันนั้นน่ะ
ยังใส่ใส่นะ
แมนบ่
กุ้ง เอาไข่
เอามันเหมือน
ไข่
ปี
ปิง
ปิงบ่
อืม
ไข่ปิงบ่ลิน
มาเอ้ย
ได้ไข่ปี
ไหวบ่เอ้ยสิเอา ป่าหลายดิฝนตึกจะลุงนี่พู
ป่า
ป่าหลายดิ
เอาลงดีๆเฮ้ยมันหักเลย
อ้าวมีกุ้งน้ำ กุ้งตัวเป็นไง
ปลามันทื่อแต่เมื่อเลอแล้วบนจนยังเหงาเลย
นักบ่
ไอ้แกเดี๋ยวจะลงลงเอาไปเอาไปบอนควายหลายๆพอดีปิงเต็มอยู่ ปลาหลายอยู่แต่ปลาตาย
มันยังบ่ถึงเนาะมันยังเอียงอยู่ อืม ตอนนั้นป่าบอลทางเลยก็
ปลายังตัวใหญ่เหรอลิน ปลาซิวบ่
ปลาซิวแต่ว่าอันนี้นะ
จมลงไป
จมจมจม
ที่นี่ปลาปอนตัวบางใหญ่หนึ่งป้อม
จม จมเด้อ ขนาดผู้ป่าบอลนี่แถวผู้ ป่าธรรมศาสตร์กับส่งซีมีเนาะมันไหลลงมาตามนั้น
คือสิไร
อ๋อบอลแล้วพวก ปลาน้อย
งามงามมุมนี้นะบรรยากาศเนอะ <laughs> มุมใดก็งาม
หนึ่งสอง นับมึงดู
ชี้ควายลิ้นควายไปเฮ้ย ควายปูโต
ฟ้ามหาเศรษฐีเลย
ฟ้า
เราอันแบบทางของลูกอีกตัวนี้นะเอาให้ดูกัน
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ทางพี่
สิบ ควายน้อยบอกนั้นนะคือท่านนะตัวเดียวบ่สิบเอ็ด ควายน้อยพอบ่ฝนเนาะ
เออควายน้อยตัวหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกโอ้เกือบสาวตูทางนี้ก็แมนบอลิน
ลูกมัน อ่า ทางนี้อีก แม่นบอลินตัวทางนี้กะ
อ๋อสาวกว่าโตผู้ใด
ปลา สองร้อยกว่าล้านเลยนะ
บ้านจะไปหอดเขาว่าดอก
เอ้า ราคามันแพงใช่ไหม
ตัวนึงก็เลย
ตัวหนึ่งสิบไปล้านผู้ใด
มัน เออสิบกว่าผมบางทีก็สามสี่หมื่นพู้นแหละ
อืม
บางทีก็สองหมื่นตัวน้อย
หายากได้ควายเดี๋ยวนี้นะ
โลก มึง โอ้โอ้
ไอ้เอออย่ามาอันป่าบอล <laughs> ย่อได้บ่ มันใหญ่อีหลีเด้
อืมได้
เออโอ้มีปลาไหมปะ
ไอ้เกสรตกเลยนะ
อ้า
โอ้ปลาหลายของกุ้งนี่
อุ้ยปลาเฮ้ยกุ้ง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 
ไปแล้วไปแล้ว
กุ้ง
ลงบ่ได้กุ้ง
ปลาลงแป๊บเดียวหนึ่ง
โอ้
กุ้ง
แบบซ่อนกุ้งไปก่อน
กุ้งตัวใหญ่อีหลี
ตอนนั้นนะเขาซ่อนตุ้งแถวแคมแต่เอา
ตัวมัน
เออนั่นน่ะเบิ้งแม่กุ้งนะ
ตัวใหญ่แห้งทุกคนกุ้งนะ โอ้
เอาไปมาก้อยกินเนี่ย
ไว้กุ้งปลามึง
ยันจะตกหนองก่อน
อืมเอาไปกลางก่อนเด้อกุ้งหลายเด้อ
<laughs> เอาคนสีลงน้ำ
คนแบบมีน้อย
ที่เห็นเห่าอยู่บ่เนาะบ๊ายบายเชิญ กล้องอยู่ทางเด้อ
อืมก้อย
ป๊อกไปแล้วปู่
อ๋อเย้ยตอนนี้นี่นี่แลนขึ้นนี่น่ะ
มันได้ยินเสียงมันเนี่ย
อืมเออควายย่าน
โอ้ยแนมมาด้วยโอ้ยแนมมาด้วย
ควายย่านโดน
แน่มึงอยู่ในยินเซง
มาสิมาหาซันบอล
ควายยาน
มาก็ควาย
นกอันขาวๆฮันเดียวคุณอ่ะ ตัวเดียว
เอาได้แล้วย่างบ่
ว้ายพุ่น คักเนาะ
บินไปหาควายเลย
เห็นไปหาควายเลยปะ
ยิง
เอาน่ะควายแน่มึงอยู่
เอาไปไปไปนะพูไปหาควายละ
เออแน่มึงควายแลนหนีเด้อ
อ๋อ
ลองมึงก่อน
พู
เดินไปหาควายเลย
โอ้ทางนี้อ่ะ อีโพเพิ่นเป่งน้ำออกเลยทุกคนพู มันเป็นยามฝนนี่ สุดยอดเลยความงามธรรมชาติเลยทุกคนพู งูควายกับแม่น้ำขี้ตุ่ม สี่โตห้าโตทั้งตัวน้อยนั่น คันเป็นย่ำดำหน้าแล้วก็ปลูกข้าวแล้วเขียวๆเป็นธรรมชาติอุ้มทุ่มสุขใจซื่นใจแห้งเลย
อ่าไม่ได้ไปไม่เคย
เคยลงบ่
สงสัยเลย เคยเขาเคยตัดดึกน้ำทางนี้
อ๋อ แต่หึงบ่
<laughs> บ่อนนั้นนะเลิกเขายังหน่อยอยู่พอเขามาเอาปลากับมัน ใช่วะ กับ ลูกซีย่อบ่ลูกซีย่อบ่คือใส่เลยแต่ที่นี้นะ
อย่าลงดินน้ำบ่เออแบบว่าอีพอนะเพิ่นเธอนางดินอยู่เทิงนี่บ่
เฮา เออ กลับไปเฮากับลิ้นแถบนั้นนะเราก็เห็น
เออ
แต่ทีนี้นะเฮาเพิ่นเคยเห็นลิ้นได้แบบดึกดีดึกน้ำมา
เออ
แล้วคือแบบ
มันเป็นอีหลีแบบนี้นะ
อันแล้วคือ เฮาน่ะลงไปแล้วเฮาน่ะอยู่บ่อนนี้มันเลิกเด้อ
อืม
บ่อนนี้มันเลิกแต่เขาโหเฮาก็ยังน้อยตอนนั้นนะ
อืม
แล้วก็เราก็ อันปู่นั่นน่ะเห็นเห็นแล้วก็ อันพอหันทวีนะเห็นเฮาแต่โดนแล้วคิดว่าเฮ็ดลิ้นน่ะนะเออ
อืม
เฮากินน้ำไปหลายอึกบ่เด้ <laughs> แล้วก็ อันลุงสิเห็นเราก็มาอุ้มเอาผู้เสีย
อืมก็สันอีพออันคันบ่มีลุงอันนั้นอีพอเห็นก็ว่าเห็นเอาอยู่หั่นแล้วเนาะ
เป็นหาพี่เห็นบ่ได้บ่
โย คือแบบมันแบบน้ำนะเนาะมัน
อือ
วุบวับวุบวับอยู่เฮาก็อื่นกินแบบ <laughs> เท่าไหร่เพิ่นแล้ววันนี้เราเห็นเราก็มาอุ้มเอาวันนี้นะ
อืม
อุ้มเอาแล้วขึ้นกาสมัครไอ้กระตอกกระตอกกระตอก
อีพอแล้วก็แล่นแล้วบัดนี้ซิ
แล้วก็มาเบิ่งแล้วก็ กูคือว่ามึงเฮ็ดลิ้นได้พอก็ถามในนี้เลย <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวสิตายเลย
เนาะเราก็
เฮาก็ลอยน้ำบ่เป็นเด้จ้ะ
เห็นเฮ็ดอยู่ตลอดเดี๋ยวนี้ลอยเป็นเลย
กะ จักเขาบ่รู้ว่าเขาลอยเป็นหรือบ่เป็นแต่เวลาลงก็เฮาเวลาลงก็มันก็ลอยไปได้มันก็กลับมาได้
อืม แต่ว่ามันลอยไปบ่ได้ไกลเนาะ
อ่ะ
เอ้ยก็ลอยมีเป็นละ
เอา
<laughs> ลอยบ่เป็นลีน้ำแต่ลอยแต่ลงแบบตื้นๆประมาณคออะ
อ่าตกแบบแต่ตั้งน้อยก็มาลิ้นตลอดเลยแบบแต่ลิ้นบนตื้นแบบนี้
อืมอุ้ยปลา
แบบขึ้นมาแต่ดำหน้าก็ไปลิ้น
แต่ตัวน้ำข้างย่านตะปิงเขาแล้วเนาะ
ป้าบมื้อนั้นมาเซอร์เบสนะมาห้าคน ถือปิ่งจับคู่คนเลย
อ๋อ แสดงว่า
เอ้ยบ่แม่น หกเจ็ดคนพุ่นแหล้วเนาะ
อยู่นี่ เป็นบินโดรน กำลังโทรทุกคน น้องๆกำลังแมบน้ำหากินหญ้าอยู่ตอนนี้ น้องๆควายนี่อ้าวตัวโง่อยู่พุ่น
มองทำไม
<laughs>
ขอถ่ายหน่อยไม่ได้เหรอ
มองมองดูทำไม
วี
เดี๋ยวถ่าย เหมือนกองทัพกองทัพอากาศเรียบร้อยแล้วอากาศลาบผม
วี เป็นจะนี่เนาะเดี๋ยวว่ามันตาย
เทพันกระปุ่น
อืม
เขามาล้างน้ำมันเลยเอ้ยแล้วเขาขาอาขาเลย เออบ่น้องห้ามเอาอาขา
ธรรมชาติดีเนาะผมว่า
ทีนะมันเฮ็ดมันโตกมันโตกแล้วก็มันดึงเขาลงโทรศัพท์มันเน็บอยู่ทงทง
โอ้เป๊ะบ่
รูปขึ้นบ่ไหวแต่แต่บ่ตาย
เรียบร้อย ไปอยู่เนาะ
ปกติ
แพ้โทรศัพท์อ่ะ
ต่ำนะ
เย็นอยู่ได้ เอียงลิ้น
บินไปได้หรือว่า
ว่าเสียลิ้นอาบน้ำสะดอก
หรือว่าไม่ได้ไป
ทีบลงเลย
เดี๋ยว พี่ไปถามแม่อยู่
บรรยากาศดีแห้งทุกคนเลย
โอ้พี่ไปถามแม่เลย
ท่านผู้เดิมมาล่ามนี้เด้อมาหน้าสาวลินเลย
พี่อยากไปด้วยมั้ง
บรรยากาศธรรมศาสตร์สุดๆเลยจ้ะ
พี่อยากไปด้วยหรือเปล่า
นี่
พี่ก็อยากไป
เออแม่
แล้วเราก็สิกลับไปบ้าน
แม่ก็อยากมีคนช่วยมั่ง
นาปอแล้วทุกคน
แม่ก็อยากไป
ตอนนี้ก็คือเวลาสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็สิว่าห้องสิบสองเรียนบ่ทันเขาเดี๋ยวเกก็สิขอตัวลาก่อนเด้อทุกคนสิไปบ้านนาปอต่อละ อ่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเกสรในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปในเด้อบ๊ายบาย